นี่ครับหลังห้องของเราก็ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร นี่ต้นหอมญี่ปุ่น กับต้นหอมไทยปกติครับ ขึ้นแล้วก็มีนี่รู้สึกจะเป็น แตงโม มั้งหรือไม่ก็ฟักทองนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ก็จะเป็นน้อยหน่า แล้วก็พริก ปลูกไว้ถางเริ่มเลยดูสิ ถางเริ่มเลยอันนี้ก็โดนพวกแดดครับความร้อน โดนความร้อนโดนอะไรมาอยู่เนี่ยโอ้ยชัดเนี่ยไม่โฟกัส ครับไม่โฟกัส <laughs> แล้วก็นี่ ไม่โฟกัสแฮะ ก็หลังจากที่ ปลูกมาก็กว่าจะได้ขึ้นนะครับนานหน่อย บางคนอาจจะคิดว่าแบบก็แค่ปลูกพริก แต่ก็นะคนเมืองครับเนี่ยดูดิ กว่าจะปลูกพริกได้แต่ละต้นมันไม่ได้ง่ายนะเนี่ย กว่าจะได้เม็ดได้อะไรเนี่ยกินยังไม่ได้กินเลยโอ้วันนี้แดดแรงครับ เหี่ยวอยู่ นี่เดี๋ยวสักพักก็จะไปลงดินใหญ่ครับว่าจะกลับเอาไปลงดินใหญ่เนี่ยพวกนี้เดี๋ยวจะไปลงดินใหญ่ให้หมดเลย อันนี้นะครับที่เห็นว่างๆนี้ก็จะมีเม็ด มะยงชิดอยู่นะครับ1 2 3 4ประมาณ5ลูกประมาณ5เม็ดครับผม ถักออกลากออกอะไรออกหน่อแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลงดินครับนี่เดี๋ยวไปลงดินที่บ้าน